ใครกำลังส่งพลังงาน toxic มาหาคุณนะคะ ขอกันมา ก็เลยจัดให้เลยนะคะใครกำลังส่งพลังงานส่ง energy ที่ไม่ดีมาถึงคุณตอนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเริ่มเลยค่ะ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ คุณคือคนที่แบบ luxury อ่ะ เป็นคนที่แบบ เป็นผู้หญิงสวยเป็นผู้ชายที่ดูดีเป็นคนที่มีความแบบ มีดวงของคำว่ามหาราณีนะคะ มีดวงของคำว่าคุณนายหรือแบบมี ชีวิตสุขสบายอ่ะเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะน่าอิจฉาเนี่ยขึ้นมาเลย ดูสิ เป็นคนที่แบบเอ้ย ทำไมดูน่าอิจฉาทำไมเธอดูแบบชีวิตดีจังประมาณนี้นะคะแล้วไง มันเหมือน มีแต่คนแบบว่าหลงไหลคุณมีแต่คนแบบ เอ็นดูคุณปรารถนาคุณนะคะแล้วก็รู้สึกดีกับคุณเมตตาเหมือนคุณมีแบบน้าเมตตานะคะไม่รู้ว่าใครไปแบบ ไปทำพิธีมาหรือเปล่าหรือไม่ทำพิธีมาคุณอาจจะมีพื้นดวงหรือว่าคุณอาจจะมีแบบ เสน่ห์นะคะที่ตัวของคุณเองโดยกำเนิดอยู่แล้ว นะคะ พี่น้องวอนนี่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ นะคะถ้าคุณได้ทำอะไรแล้วนะบอกไว้เลยว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลคือคุณมีแบบ คุณมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคุณมันร้ายอ่ะคุณมันร้ายอ่ะ จริงๆแต่ไม่ได้ร้ายแบบน่ากลัวขนาดนั้นนะ คุณมันร้ายคือแบบมีเทคนิคมีวิธีที่จะได้มาอะไรเงี้ยกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะเป็นคนที่มีความสามารถ <laughs> มี potential นั่นเองนะคะ โอเคมาดูคนที่เขากำลัง เนี่ยดีหมดเลยมาดูว่าคนที่เขากำลังแบบเพ่ง energy toxic มาถึงคุณเขาคือใครคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้แสดงว่าใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โบขอหาไพ่เสริม อ๋อเห็นแล้ว นี่จะเอานี้ให้ด้วย คนที่กำลังเพ่งพลังงาน โห ชัดไหมอ่ะชัดเจนมาก คนคนนี้เป็นคนที่เขาบอกคุณ <laughs> คุณบอกเขา เป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเห็นปะ ไม่ได้ติดต่อกันแล้วบล็อกกันไปแล้ว หรือไม่สามารถติดต่อกันและกันได้แล้วนี่เลย เหมือนเขาว่าติดกับดักความคิดของเขานะคะ มาดูว่าทำไม The Lover คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันเป็นคนรักกันมาก่อนก็ได้เห็นไหม The Lover ขึ้นมาเลย คือ มาดูว่าจะใช่อย่างที่คิดไหม Page of Swords เขาส่องคุณค่ะ เขาส่องคุณตลอดเลยเห็นไหม เขาส่องคุณ ไม่ว่าคุณจะแบบบล็อกเขาหรือปิดกั้นเขา เขาจะมีวิธีส่องคุณ เขาจะมีวิธีส่องคุณ ไม่ว่าจะแบบวิธีไหนก็ตาม เขาจะแบบใช้วิธี แล้วเขากำลังคิดอยู่นะคะ เห็นไหม มีอะไรให้แบบคิดเยอะแยะมากมายนะคะ เวลาแบบไม่รู้ว่าคุณไปอยู่ในความคิดของเขาได้ขนาดนั้นน่ะ ทำไมได้ขนาดนั้นก็ไม่รู้ แล้วเขาก็มาเปรียบเทียบกับคุณดูสิ เขาคิดเยอะแล้วก็มาเปรียบเทียบกับคุณ อาจจะคิดถึงคุณถ้าเป็นแฟนเก่า หรือเป็นคู่แข่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงถึงจะดีเหมือนเขาประมาณนั้นนะคะ ยังไม่ได้หลุดพ้นใช่ไหม มันเป็นคู่ มันเป็นแบบคาม่าเคยทำอะไรร่วมกันไว้เห็นไหม Judgment ขึ้นมาเลย ไพ่ใบนี้มันเป็นแบบคุณจะเห็นพันธนาการ แต่อันนี้มันหลุดแล้วนะ เหมือนคุณน่ะหลุดออกมาจากเขาแล้ว นะคะ แต่เขาน่ะไม่ได้หลุดออกจากความคิดที่ริษยาที่ toxic ใส่คุณ เห็นไหม คือ อย่างที่เขาบอกอ่ะ มันจะมีบางอย่าง คนเรามาถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมีบางอย่างให้แบบ ให้ไม่ได้คบกัน ให้ได้ออกจากชีวิตกันไป นั่นคือสิ่งที่แบบพลังงานไม่จูน ไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นคลื่น energy ที่ มันไม่ถึงกัน มันไม่สมดุลกัน มันก็ไปต่อกันไม่ได้ นะคะ คือเอาตรงๆศีลเสมอไม่เจอกัน มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็ อีกคนนึงหลุดออกไปนะคะ น่าจะเป็นคุณนะ ที่หลุดออกมา เพราะว่าเขายังติดอยู่เห็นไหม เพราะเขายังติดอยู่ในคำว่าความเจ็บปวด ความทุกข์ ความริษยา ความแค้นต่างๆนานานะคะ มาดูว่าทำไม เขาถึงแบบเพ่ง energy toxic มาใส่คุณคะ ทำไมคะ The Emperor ต้องการเอาชนะ ต้องการเหนือกว่า เขาพยายามอย่างมากที่จะทำให้คุณเห็นว่า เขาเก่งนะ เขาดีนะ เขาเก่ง เขาดี เขาเหนือกว่าคุณนะ ใช่ The Star เห็นไหม เขาต้องการที่จะโดดเด่น เขาจะต้องการให้คุณเห็นว่า ฉันก็ดี ฉันก็มีดีนะ ฉันก็เก่ง ฉันก็มีความสามารถ ฉันก็เลิศ นะ ถ้าเป็นคู่แข่งฉันเลิศกว่าเธอ นะ เป็นแฟนเก่าก็คือ ฉันก็ เนี่ย ฉันแบบมาถึงจุดจุดนี้ได้อะไรเงี้ย เสียดายฉันไหม <laughs> ประมาณนั้น บุย ช่างกล้า มาดูนะตอนนี้เขาคิดยังไง นะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ Strength เขาหมอบอกว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้ว่าคุณทำอะไรนะคะ เขาคิดว่า เหมือนเขาอยากจะรู้ว่าชีวิตคุณมีปัญหาไหม Strength เนี่ย เจออุปสรรคไหม มาถูกทางหรือเปล่า นะคะ ชีวิตของคุณแบบ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มีความคืบหน้าแบบไหน มีใครหรือยัง อย่างเงี้ย ปักหลัก อะไรนะ มั่นคงหรือยัง มีใครเข้ามาหรือยัง ได้ชัยชนะหรือยังประมาณนั้นนะคะ ไปดูว่า พลังงาน toxic ที่เขาส่งถึงคุณเพ่งถึงคุณมันระดับไหน Page of Wands ก็ไม่รุนแรงมากนะคะ ไม่รุนแรงมาก เพราะว่าอะไรที่เขาส่งมามันจะถูกตีกลับไปตลอดเวลาเลย เหมือนเขาพยายามแล้ว แล้วก็พยายามอีก แล้วก็ถูกตีกลับไปตลอดเวลาเลย ไม่ได้เยอะค่ะ เพราะว่ามันถูกตีกลับ แล้วเพราะเวลาที่ถูกตีกลับมันจะไปตกตะกอนที่ความคิดของเขา แล้วเขาก็ถูกเองนะคะ คือเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาอยากไง ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ กับครูบาอาจารย์นะคะ กับพลังงานนี้ The Magician นะคะ ครูบาอาจารย์ของคุณบอกเลยว่า พลังงานที่ไม่ดีอ่ะ ไม่สามารถเข้าถึงคุณได้นะคะ หลายคนหลายท่านในนี้ก็นับถือพระพิฆเนศหรือว่าพระพรหมก็มี นะ Hermit เห็นไหม คุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ แล้วก็มีครูรู้ที่สูงมากนะคะ Energy ที่แบบว่า Toxic หรือว่าพลังงานที่มัน พลังงานที่สูงกว่านะคะ เขาจะไม่ลงมาหาพลังงานที่มีความหยาบหรือว่า อันนั้นกว่า นะคะ แต่ว่าพลังงานที่สูงกว่าจะมองเห็น energy ที่แบบว่าต่ำกว่า ดังนั้น คุณมี energy ที่ดีกว่าเขานะคะ แล้วครูบาอาจารย์ของคุณดี ปกป้องคุ้มครองคุณ ไม่มีพลังงานนั้นสามารถที่จะ เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณแบบว่า เดือดเนื้อร้อนใจเหรอ ทำให้คุณลำบากได้ เพราะทุกครั้งที่มีการส่ง energy มานะคะ มันถูกตีกลับเพราะอะไร คุณมีครูบาอาจารย์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากนะคะ แล้วมาสะกิดคุณ แล้วคุณจะรู้ทัน คุณจะรู้ทันตลอดเวลาประมาณนั้น คุณจะรู้ทัน คุณจะรู้ตัวนะคะ แล้วเขาก็คุ้มครองคุณด้วย มาดูนะคะว่า ไพ่บอกอะไรคุณ3ใบ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนมีรอ5บางคนก็มีรอ5นะคะ ในเกี่ยวกับการงานการเจรจานะคะ บางคนก็ย่านาคเหรอ บางคนก็เพิ่งเห็นมา เพิ่งแบบว่าเพิ่งเห็นรูปเพิ่งได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรัก พระอินทร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ออกมาในรูปแบบของพระอินทร์ อำนาจการแข่งขันปัดเป่าความชั่วร้ายเห็นไหม ความชั่วร้ายเข้าไม่ถึงคุณ นะคะ energy ที่แบบว่าพลังงาน toxic เข้าไม่ถึง โดนแบบ โดนอะไรนะ <laughs> โดนปัดกลับเสมอนะคะ เป็นไง สมหน้าไหมล่ะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ โชคดีมาก ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ